สวัสดีครับ รายการกฎหมายสบายๆ มาพบกับท่านผู้ชมแล้วครับ ผมเด็กชายศิลวิทย์บุญคุ้ม และคุณพ่อดรสิทธิพรบุญคุ้ม จะมาคุยกันเกี่ยวกับกฎหมายในรูปแบบสบายๆ พ่อครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรครับ
อ่าในวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องโทษจำคุกเนาะพูดกันถึงเรื่องอ่าการจำคุก ลูกรู้ไหมว่าอ่าคนที่ถูกศาลตัดสินลงโทษจำคุกแล้วเขาส่งตัวไปที่ไหน
เรือนจำ
อ่าเก่งเขาส่งตัวไปที่เรือนจำเพชรเคยไปเรือนจำไหมเรือนจำเขาไม่ให้คนข้างนอกเข้านะครับอ่าอาจจะเคยอยู่ข้างนอกเนาะวันเด็กใช่ไหมอ่าวันเด็กเคยไป
เคยครับ วันเด็ก แต่ตอนนั้นยังไม่มีกฎครับ
อ๋ออันนั้นที่สถานีตำรวจเขาไม่เรียกเรือนจำนะครับเขาเรียกโรงพักเรือนจำเนี่ยมันจะใหญ่มากเลยแล้วเขาไม่ให้คนข้างนอกเข้าเข้าไปข้างในเนี่ยนะครับนักโทษเยอะลูกรู้ไหมว่าเรือนจำเนี่ยเป็นไงแออัดไหม
และอัด
แออัดคนเนี่ยเวลาเขานอนเป็นไงนอนสะดวกสบายไหม
ไม่
นอนติดกันเลยนะนอนนอนนอนติดกันเลยเขาเรียกว่านอนเขาเรียกไงล่ะนอนแบบ
ก้างปลา
สลับฟันปลาหัวคนนี้หัวคนนี้เท้าคนนี้หัวคนนี้เท้าสลับไปสลับมานะกลางคืนใครปวดฉี่ลุกไปฉี่ปุ๊บกลับมาแล้วเป็นไงครับ
ที่หาย
ที่หายลงหาที่นอนไม่เจอแต่ถ้าเป็นของผู้หญิงก็จะดีขึ้นหน่อยนะความแออัดก็จะน้อยกว่าผู้ชายแต่ก็ยังถือว่าแออัดนะก็คือต้องนอนเบียดเบียดกันนะครับอ่าพวกเนี้ยอยู่ลำบากกินก็ไม่มีสิทธิ์เลือกกินอยากจะกินเป็ดพะโล้อยากจะกินข้าวขาหมูไม่มีให้กินไม่มีเลือกให้กินนะข้าวก็เป็นข้าวกล้องนะกินก็กับข้าวก็แล้วแต่เขาจะทำให้นะครับต้องอยู่อยู่กันอย่างลำบากนะครับอ่าในเรือนจำเนี่ยเขาก็ต้องมีกฎมีกติกาใช่ไหมครับเพราะว่าคนมันอยู่รวมกันเยอะเขาเลยแบ่งประเภทนักโทษถ้าใครทำตัวดีเขาก็จะมีการปรับชั้นให้นักโทษเนี่ยเขาแบ่งทั้งหมด แบ่งเป็นหก หกชั้น หกชั้นหรือหกลำดับด้วยกัน คนที่ถูกจับมาตอนแรกเนี่ยนะครับ ถูกจับมาตอนแรกเนี่ย เขาจะให้อยู่ที่ชั้นกลาง อยู่ชั้นกลางนะ แล้วครบหกเดือน เขาให้โอกาสสอบเลื่อนชั้น จากชั้นกลางก็สอบไปเป็นชั้นดี หลังจากชั้นดีก็สอบไปเป็นชั้นดีมาก
เยี่ยม
ดีมาก จากชั้นดีมากก็ไปเป็นชั้นเยี่ยมใช่ไหม แต่ถ้าทำตัวไม่ดี จากชั้นกลางกลายเป็นชั้นเลว ถ้ายังไม่ดีกลายเป็น
เร็วมาก
เลวมากใช่ไหม โอ้ มีหกชั้น ในหกชั้นเนี่ย ในแต่ละระดับเนี่ยนะครับ เขาจะได้สิทธิประโยชน์ต่างกัน ในเรือนจำเนี่ย หลักใหญ่ๆ เขาก็จะมีเรื่องการลดวันต้องโทษกับเรื่องพักการลงโทษ ลดวันต้องโทษเนี่ยหมายความว่าไง ถ้าใครทำตัวดี อย่างถ้าเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมนะครับ นักโทษชั้นเยี่ยมเนี่ย เดือนหนึ่งเขาให้ลดฟรีๆเลยห้าวัน เดือนหนึ่งลดให้ห้าวัน
ก็เหลือ
ส่วน
ยี่สิบห้า
อ่า เหลือยี่สิบห้าวันใช่ไหม อ่า เหลือยี่สิบหกใช่ไหม แต่ถ้าเป็นนักโทษชั้นดีมาก เดือนหนึ่งเขาลดให้สี่วัน ถ้าเป็นนักโทษชั้นดี เดือนหนึ่ง
สามวัน
ลดให้สามวันนะครับ
เลย
แต่ถ้าเป็นนักโทษชั้นกลาง ชั้นเลว ชั้นเลวมาก ไม่ได้ลดเลย จะได้ลดแค่สามชั้นใช่ไหม ชั้นดี ชั้นดีมาก ชั้นเยี่ยม พวกนี้ได้ลดนะ อ่า แล้วเวลามีพระราชทานอภัยโทษ ครบรอบ อ่า ในหลวง อ่า หกสิบ ปี ในหลวง เจ็ดสิบสอง ปี อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าในหลวงครองราชย์กี่ปีนะ ถ้ามีเทศกาลสำคัญเกี่ยวกับในหลวงพระราชินี ก็มีพระราชทานอภัยโทษ พวกชั้นเยี่ยมเนี่ยนะครับ เขาลดโทษให้กึ่งหนึ่ง ถ้าไม่ใช่คดีเกี่ยวกับยาเสพติดนะ ใครได้ชั้นเยี่ยมเนี่ยเขาลดโทษให้กึ่งหนึ่งนะ หรือว่าชั้นดีมาก หนึ่งในสาม ชั้นดี
หนึ่งในสาม
อ่า ชั้นดีก็ลดอัตราโทษให้หนึ่งในสี่ ก็น้อยลง ถ้าชั้นเยี่ยมก็ได้มากกว่าครึ่ง ได้มากกว่าเพื่อนได้ครึ่งหนึ่งใช่ไหม อ่า ครับ เพราะงั้นเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมเนี่ยจะได้สิทธิประโยชน์มากกว่าคนอื่น อ่า อีกเรื่องก็คือเรื่องพักการลงโทษนะ ถ้า อ่า ถ้าสมมุติว่า อ่า ได้รับโทษมาแล้ว ไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามนะ ก็สามารถที่จะขอพักการลงโทษได้ พักการลงโทษเนี่ย ถ้าเหลือโทษไม่ถึงห้าปี ขอพักได้หมดเลย แต่ต้อง ต้องติดมาแล้ว ไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามนะ อ่า นะครับ แล้วก็ถ้าชั้นเยี่ยมก็ได้ลด ลดมาก ชั้นเยี่ยมก็ลดมาก ชั้นดีมากก็ลดน้อยลง ชั้นดีก็ลดน้อยลงนะ ก็แบ่งเขาถึงแบ่งระดับชั้น ชั้นเยี่ยมเนี่ยจะได้สิทธิพิเศษเยอะ แต่ในเรื่องพักการลงโทษเขาก็กำหนดเงื่อนไขว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้พักการลงโทษหมด เขาก็กำหนดเงื่อนไขไว้อย่างเช่น ถ้าเป็นพวกคดีเกี่ยวกับยาเสพติด อย่างคดียาบ้าเนี่ย ต้องมียาบ้าไว้ในครอบครองไม่เกินสองร้อยเม็ด ถ้าเกินสองร้อยเม็ดไม่เข้าเงื่อนไขที่จะขอพักการลงโทษ หรือคดีกัญชา ถ้าเป็นกัญชาแห้งต้องไม่เกินหนึ่งกิโล ถ้ากัญชาสดไม่เกินสิบกิโล อย่างเงี้ย ถ้าเป็นฝิ่นนะ เท่าไหร่ ฝิ่นห้าสิบกรัม เฮโรอีนห้ากรัม อย่างเงี้ย เป็นต้น เขาก็จะกำหนดกำหนดแต่ละเพศไว้ว่าใครจะเข้าเงื่อนไขที่จะขอพักการลงโทษ แต่ยิ่งชั้นเยี่ยมก็ยิ่งได้เยอะใช่ไหมอ่า เนี่ยครับ อันนี้เป็นเรื่องการอยู่รวมกันในเรือนจำ แต่อย่างไรก็ตามการอยู่ในร่วมกันในเรือนจำเนี่ยนะครับ มันก็มีปัญหา บางครั้งคนเป็นอัมพาตขยับเคลื่อนที่ไม่ได้ ติดคุก ทำไมเขาไปติดได้ล่ะ คนเป็นอัมพาต
ช่วยขายยาบ้า
อ้าว ส่วนใหญ่เป็นไง คนตาบอด คนเป็นอัมพฤกษ์เนี่ย ส่วนใหญ่เป็นเรื่องขายยาบ้า
แล้วเขาขายกันยังไงอะ
อยู่ เขาขายกันยังไง เขาอยู่บ้าน เขาไปไหนไม่ได้ คนตาบอดส่วนใหญ่ก็อยู่บ้าน คนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเขาก็อยู่บ้านใช่ไหม แต่ว่าลูกหลานเขาขาย มีคนมาขอซื้อลูกหลานไม่อยู่แกก็เอามาขายให้เลย ใช่ไหม ลูกไม่อยู่ หลานไม่อยู่บอกเอาเอากี่เม็ดเอาไปหยิบมาให้เขา
ถ้าตาบอดเขาจะรู้ได้ไง
ตำรวจมาล่อซื้อ รู้คนตาบอดเขารู้เขานับได้ เขาเคยขายญาติเขาสอน เขาก็รู้ว่ายาอยู่ตรงนี้นะ
แล้ว จำนวนเงินนะคะ
เขารู้คนตาบอดอะครับ คนตาบอดยังขายลอตเตอรี่ได้ใช่ไหมเออถามเลขอะไร เขาถามว่าจะซื้อเลขอะไร เขารูปๆเขารู้ เขามีสลากสำหรับคนตาบอด คนตาบอดเขาก็ต้องเรียนรู้เนาะ ธนบัตรอะไรเนี่ยเขารู้นะ พวกเนี้ยเวลาติดคุกไปลำบากไหม คนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ไปอยู่ในเรือนจำก็ยิ่งลำบาก ตาบอดก็ยิ่งลำบาก และที่ลำบากมากก็คือคนที่เป็นกระเทย เออกระเทยบางคนเป็นไง มีหน้าอกผู้ชายใช่ไหม เหมือนผู้หญิงเลย มีหน้าอก บางคนแปลงเพศเรียบร้อยแล้ว ตัดจูทิ้งแล้ว เป็นผู้หญิงเลย เหมือนผู้หญิงเลย มีหน้าอกนะ เหมือนผู้หญิงเลย แต่เวลาถูกจับในทางกฎหมายเขาถือว่าเป็น
ผู้ชาย
ผู้ชาย เพราะฉะนั้นเวลาอยู่ในเรือนจำก็ต้องอยู่ในเรือนเรือนจำชายนะ ไม่ได้แยกอยู่ในเรือนจำหญิง พวกนี้เวลาอยู่เนี่ยเป็นไง ถ้าปล่อยให้ไปรวมกับผู้ชายนอนรวมกับผู้ชายมีปัญหาไหม มีแน่นอนเลยใช่ไหม เขาจะถูกเป็นไง ลวนลามใช่ไหม เพราะเขาเหมือนผู้หญิงมาก เขาอาจจะถูกลวนลาม ผิวพรรณดีหน้าตาดี มีหน้าอกเขาอาจจะถูกลวนลาม พวกนี้เขาต้องแยกควบคุมพิเศษ เวลาทำงานเวลาอยู่ร่วมกันก็อยู่รวมกัน แต่เวลาจะนอนต้องแยกแยกควบคุมเนาะ เพราะไม่งั้น อ่าถูกล่วงเกินเนาะถูกล่วงละเมิดแน่เลยนะอ่าพวกนี้ก็เล่าให้ฟังว่าคนเนี่ยเวลาทำไม่ดีท้ายที่สุดชีวิตก็ต้องไปอยู่ที่เรือนจำคนเราเนี่ยนะความรู้สึกนะอยู่ในเรือนจำหนึ่งวันกับอยู่ในโลกภายนอกหนึ่งวันเนี่ยความรู้สึกมันไม่เหมือนกันความรู้สึกว่าอยู่ในเรือนจำหนึ่งวันนี้มันนานใช่ไหมเวลาอยู่ข้างนอกนี่รู้สึกเออแป๊บเดียวเองนะเพราะนั้นเราก็ต้องทำแต่ความดีนะอย่าไปทำผิดกฎหมายนะครับอ่าเป็นไงครับวันนี้อ่า
ใช่ครับ งั้น
วันนี้
แค่นี้ก่อนครับ
อ่าแล้วคุยกันต่อในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ